สวัสดีครับเพื่อนๆ มาวันนี้ก็กลับอีกครั้งครับเกม Roblox ใน map Grow a Garden นะครับ ที่จริงอีเวนท์ที่มาใหม่เนี่ย ตอนแรกนึกว่ามันจะออกไปแล้วไอ้ Night Seed ใช่ไหม Night Shade เนี่ย ไออีเวนต์ตอนคืนเนี่ย กลายเป็นว่ามันยังอยู่เลยเนี่ย แล้วก็มีที่มาใหม่ครับ เป็นร้านค้าตรงนี้Twilight Shop ที่จะขายเมล็ดพืชแล้วก็ขายสัตว์เลี้ยงด้วยนะ อย่างเมล็ดพืชที่ขายอันใหม่ก็มีCeleste Berty เอ้ยเบอร์รี่ แล้วก็ Moon Mango ครับ ซึ่งตอนที่พี่เล่นเนี่ยมันขายแล้ว Moon Mango นี่ไง Moon Mango Seed ราคาเท่าไหร่นะ น่าจะเมื่อกี้น่าจะ100 ล้านหรือ1,000 ล้านมั้ง ราคาแพงมากเลย อันนี้ยังไม่ได้อันเดียวนะไอเบอร์รี่เนี่ย แต่ Moon Cat พี่มีอยู่ละ Moon Cat ในบ้านตรงนี้ ทางขวามือเช็คได้เลยนี่ไง สัตว์เลี้ยงมี Moon Cat 2ตัวที่จริงพี่มี 3 ตัวนะ แต่ว่าเอามาใช้งาน 2 ตัวก่อนอีกตัวหนึ่งมันตัวเล็ก นี่ไง Moon Cat ตัวนี้ นี่แมว Moon Cat แล้วเดี๋ยวเราก็จะปลูกเบอร์รี่นี้ด้วย เบอร์รี่ตรงนี้ Moon Berry เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นมันจะใหญ่แค่ไหนนะ เดี๋ยวพี่ขอปลูก Moon Berry ทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ไปอัดเกมอื่นไปนึงนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันต้นใหญ่แค่ไหนไว้ตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวใช้สปริงเกอร์ให้มันโตไป มาต่อกันเลย ตอนนี้พี่ปล่อยให้มันโตแล้วต้น Moon Mango โอ้ต้นก็ไม่ใหญ่มากนะ คล้ายๆกับต้น mango เลยแต่เป็นสีม่วง แล้วก็ตอนนี้ 80%ละสปริงเกอร์พี่ทำงานใกล้หมดพอดี เดี๋ยวเรารดน้ำไปเรื่อยๆ 81% เดี๋ยวเรามาดูสวนกันก่อน ตอนเนี้ยพี่ได้นี่มา Harvest 2 ราคาต้อง 30 ล้านเลยนะ แต่ว่ามันเหมือนจะไอตัวเนี้ย Harvest 2 เนี่ย ถ้าเราใช้ตัว Recall ไปดู เพิ่งรีพอดีเลย Harvest 2 พี่เคยใช้ปะ
ยังไม่เคยใช้เลยซื้อมาต้องหลายอันแล้ว
Harvest 2 อ่ะ มันใช้ได้ 5 ครั้งนะ 30 ล้าน ก็ตกอันละประมาณ 6 ล้านปะ6 5 30 คืออันละ 6 ล้านเนี่ยมันไม่คุ้มเลยเว้ยถ้าพี่จะมาเก็บกับไอ้ผลไม้อย่างเงี้ยถั่วอ่ะพี่ลองให้ดูเลย 6 ล้านอ่ะแต่พี่นี่ก่อนเดี๋ยวพี่ล้างพืชในตัวก่อนทิ้งแล้วนะ จะดูกันว่า 6 ล้านมันจะคุ้มไหม ไม่คุ้มหรอกไงก็ไม่คุ้มมาถั่ว พี่คิดนะต้นหนึ่งมันน่าจะน้อยกว่านั้นอ่ะลองดู ถั่วต้นนี้เลย ไม่ต้องเลือกต้นเอานี้เลยอ่ะข้างหน้ามันตกครั้งละ6 ล้านใช่ไหมลองดูนะ ได้200,000ไม่คุ้ม คือมันจะคุ้มอ่ะถ้าเราทำให้พืชอ่ะมันโตเดี๋ยวก็ติดสถานะแบบ Celestial ฟ้าผ่าติดซอมบี้พวกนี้ใช่ไหมถ้ามันคุ้ม อย่างเงี้ยนะถ้าจะเห็นนะนี่นี่นี่อย่างเงี้ยต้นนี้อาจจะคุ้มต้น candy เนี่ยของพี่ที่ทำไว้ตรงเนี้ยต้น candy blossom แต่พี่ก็ไม่ได้เก็บด้วยนะพี่ก็เดินเก็บเอาธรรมดาเงี้ยเพราะว่ามันมีน้อย แล้วพี่ก็มีต้น candy blossom แค่ต้นเดียวเอง ก็มันเก็บทีละต้นอยู่แล้วใช่ไหมไอตัวนั้นอ่ะเนี่ยได้ไม่เยอะอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็ไอ้ candy blossom อ่ะพี่กำลังนี่อยู่ ตอนนี้มีทั้งหมด1อัน2อัน3อัน มี3แท่งเนี่ยที่กำลังรอให้มันเกิดสถานะต่างๆครับ ตอนนี้มันเหมือนจะมีแค่ช็อคนะเฮ้ยมีแค่แช่แข็งไม่ใช่ช็อค มีแค่ chill เดี๋ยวเรารอให้มันฟ้าผ่าติด Celestial Celestial คือดาวตกนะเนี่ยได้แค่1.4 ล้านเองไงก็ไม่คุ้ม ก็ต้องให้พืชมันติดสถานะเยอะๆแหละมาอันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ Candy Blossom ธรรมดา แล้วก็อันนี้ล่ะ น่าติดแค่ช็อคเอ้ยติดแค่ chill หรือ frost นะอันนี้ ติดแช่แข็งอะ ติดแค่ chill อันนี้ก็น่าจะธรรมดาเลยไม่น่าติดเลย เราต้องรอให้มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆครับเกิดไอ้นั่นน่ะ บรรยากาศ ฟ้าฝนเป็นใจ แล้วก็ตอนนี้บ้านเรานอกจากรอไอ้นี่มันโตพี่มีนี่ด้วยนะต้นนี้ ต้นไผ่ติดเปียก Celestial แล้วก็ช็อคเดี๋ยวเราจะรอให้มันเยอะกว่านี้แล้วขายทีเดียวเลย ต่อไปก็น่าจะเหลือแค่ moon ละมั้ง Celestial กับช็อค moon ซอมบี้แต่ซอมบี้พี่ไม่ได้เอาตัว chicken ซอมบี้มาแล้ว แล้วเดี๋ยวลองขายเลยก็แล้วกันถ้างั้น ขายต้นหนึ่งตรงนี้ ราคาเอ้า700,000เอง นึกว่าแพงกว่านั้น แล้วก็ตอนนี้สวนพี่เนี่ยจัดใหม่แล้วนะครับเราเอาตัว mango ไอเนี่ย moon mango ไว้ตรงกลางสลับกับพวกพืชสวนตรงนี้แล้วก็พริกย้ายมาอยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็นพริกกับต้นไผ่ที่ปลูกเอาไว้รอให้มันเกิดแบบพวกฟ้าผ่าต่างๆแล้วก็ฟากนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเป็น eggplant เป็นแคนเบอรี่แล้วก็มีตัวเนี้ย Easter egg แล้วก็ candy blossom แล้วมีนี้ด้วย moon blossom ตอนนี้เราก็น่าจะมีของพวกนี้ครบ น่าจะใช่นะ moon blossom มีถั่วพี่มี น่าจะ5ต้นนะ1ต้นตรงนี้2ต้น3ต้น แล้วก็4ต้น อ๋อ4ต้นนี่หว่า ทำไงได้5ถ้าจะ4ต้นแหละนับผิด มีถั่ว4ต้น เอ้ยเดี๋ยว5ดิ1 2 3 4แล้วก็5ตัวนี้ใช่ปะ ก็มองงี้ไกลๆนี่อย่างงี้5ต้นต้นเล็ก1ต้นตรงนี้ใช้นี่ ใช้ favorite favorite ไม่ได้ต้องใช้ trowel นั่นแหละแล้วก็มี5ต้น ถั่ว5ต้นได้จากการซื้อแล้วก็มีอันนึงด้วยนะได้จากการเก็บเมล็ดอะเมล็ดมันเด้งออกมาได้ด้วย ไอ้พี่ยังอยู่ปะเนี่ย เงียบไปเลยเอ้ยไม่พูดเลยเลยอะไม่พูดเลยเลยเงียบไปเลยอะ
ยังอยู่
นึกว่าเน่าไปแล้วยังอยู่เหรอ
ใช่ยังอยู่
ไม่พูดอะไรกับพี่เลยเป็นไรหลับปะเนี่ย
นี่กำลังตกแต่งบ้านอยู่
อ้าว หลับ นึกว่าหลับไปแล้ว
ตกแต่งนี่
อะไรเอานกฮูกมาเกาะเสาเนี่ย
<chuckles>
นกฮูกเกาะดิสโก้
ลองดูดิ
เมื่อคืนนี้ดิสโก้แล้วอ๋อไม่กระโดดเนี่ย
ใช่เอาไว้กระโดด
ไม่กระโดดข้างบนกระโดดไม่ได้
ยังจัดไม่เสร็จเลย
เฮ้ยมีซุ้มประตูด้วยพี่ไม่มีเลยเนี่ยไอ้ซุ้มรูปดาว
สมบิ๊กได้มาตั้ง3อัน
โอ้พี่ไม่เห็นได้เลย โตยังอ่ะ mango น่ะ คุยไม่รู้จะคุยยังไงแล้วไม่โตที มันออกมาเป็นลูก mango ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นลูกใหญ่ๆ
เออ mango ปียังไม่ได้ปลูกเลย
ปลูกมันปลูกนานบิ๊กแล้วมันก็ออกนานด้วยกว่าจะออกนะ ปลูกทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงยังไม่ออกหรือมั้ง มัน combo กับแมวได้นะแมวมันมีเอฟเฟกต์ที่ว่าเราปลูกพวก พืชที่เป็นไอเนี่ยเป็นพวกประเภท moon อ่ะมันมีโอกาสที่พืชจะยังอยู่เก็บไปแล้วยังอยู่ที่ต้น คล้ายๆกับไอ้นั่นแต่อันนั้นเป็น duplicate เลยมดอ่ะ ก็เลย combo กับมดได้นะแบบ duplicate แล้วยังอยู่ที่ต้นได้ด้วยนะ โอเคอันนี้ปล่อยทิ้งไว้พืช เราจะรอให้มันติดอย่างอื่นนอกจาก celestial ก็แล้วกันปล่อยไว้ มันไม่ออกเลยว่า mango มันตายไปต้นไม้
พี่บุ๊กลองรดน้ำรัวๆเลยดิ
ลดแล้วพี่ลดเป็น10 รอบแล้วพี่ เกินด้วยอ่ะลดเป็น 20แล้ว
รดต่อไป รดต่อไปอีก <chuckles>
ใส่ advanced sprinkler ใส่นี่แล้วก็ไม่โตนะพี่ลองวาง basic นะ basic เรามีเยอะมันจะไม่ออกผลจริงๆเหรอ เออหรือมันเป็นพืชที่โตเฉพาะตอนกลางคืนมีงี้ปะแบบพืชจะโตตอนกลางคืนอย่างเดียวกลางวันไม่โตอ่ะ
น่าจะไม่มีนะ
กูไม่มีอะไรทำอ่ะเดี๋ยวนั้นละกัน พี่ถอนอันนี้เล่นละกันนึงถอนเห็ดเล่นอันนึง มันนานอ่ะ
อุ้ยแตงโม
นานนั่งถอนเห็ดเล่นแล้วตอนนี้
โอ้ยบุ๊กดูแตงโมดิ
ไม่ต้องหรอกพี่ได้นี่โคตรเห็ด เห็ด โก celestial moonlit แล้วก็เปียก เราไปขายกันดีกว่าเห็ดนี้ เดี๋ยวไปดูดิเห็ดดำเคยได้เห็ดดำ พี่ขอเช็คราคาก่อนนะถ้าไม่ดีเดี๋ยวถ้าไม่ดีก็ขายเลยแล้วกันเอามัด เห็ดดำ52 ล้าน520 ล้านโอ้ไม่ถึงพันล้านติดช็อคดินะถ้าน่าจะให้ติดช็อคกับ celestial ขายไป โอ้เสียดาย น่าจะอยู่ให้นานกว่านี้ มาละเอ้ยอันนี้มาพอดีเลยพี่ตรงนี้ ร้านขายของตรงกลางบิ๊กมาดู น่าจะขายอยากให้มันขายน่าหนาเมล็ดพืชอีกตัวหนึ่งไอ้เบอร์รี่อะ celeste berry ใช่ป่ะเฮ้ยขาย night เอ๊ะสองลูกซื้อไป night seed ด้วยไปสุ่มกาชา Twilight Case
ไอซีด
Star Caller ไม่ขาย Moon Cat ขายตัวนึงเฮ้ย celeste berry ขาย3ลูกเลย
เฮ้ยมูนแมงโก้ด้วย
Moon Mango อ๋อ Moon Mango ราคานี่ไงพันล้าน โอ้โหโอเคตังค์พี่เยอะอยู่แหละแต่ว่าก็จะมาได้ Moon Cat น้ำหนัก 1.2 กิโลตัวเริ่ม Moon Cat แล้วก็ Twilight Case เก็บไป Night Seed Harvest เก็บไปก่อน
ไนท์เอกบิ๊กไม่เอาแล้วนะ
แล้วแต่บิ๊กดิ Moon Mango ต้องปลูกเพิ่มแล้วก็มีไอ้นี่ Celeste Berry โอเคไป มาเราเอามาปลูกเลยนะเมื่อกี้พี่ใช้ God sprinkler ไปกะว่าให้มันโตมันไม่โตสักต้นเลย มันแปลกมากเลยต้นเนี่ย
อ้าว
ใช่ใช้ God sprinkler ใช้ advance ไป 3-4 อันแล้วก็ไม่โต งั้นพี่ปลูก celeste berry รอแล้วกันแล้วก็ปลูก Moon Mango ไปอีกลูกหนึ่ง ต้นอ่ะมันโตพอมันโตแล้วมันไม่ยอมออก เฮ้ยเนี่ย celeste berry โตเร็วมากเลย มันเป็นหนามเป็นเบอร์รี่มีหนาม โอเคโตแล้วมาก
ผลไม้มีหนามเหรอ
มันเป็นพุ่มน้ำอ่ะพุ่มมีหนามอ่ะแต่ผลไม้มีหนามไหมไม่รู้ โอเคนี่เก็บไปเรามากาชานี่รอแล้วกัน กลางคืนพอดีอาจจะดี เรากาชาให้ได้ จะ Moon Blossom โอ้โห Moon Flower ไม่ไกล
โอ้มิ้น
ได้มินหรอพี่ได้ Nightshade อีกอะ
เฮ้ย Moonglow ดีอยู่
อีก2อันซุ่ม เฮ้ย Moonflower
ไอเฉด
พี่ได้ Moonflower
เฮ้ยดี Moonflower
อ่ะสุดท้ายละขอ Moon Blossom เฮ้ย Moonflower โอเค Moonflower 2อัน มา Moonflower มาปลูกเลย ปลูกไว้ตรงนี้ Moonflower พี่ปลูกไว้แถวไหนนะตรงนี้ ด้านหลังนี่ไง อีก2ต้น เนี่ยตรงนี้เนี่ย Moonflower อันนึงติดช็อคด้วยนี่ไงลูกใหญ่ติด Celestial กับช็อค ราคาจะแพงพี่ปล่อยไว้ก่อนสวยงามดีอันนี้มันเอาไว้โชว์อยู่แล้วด้วยที่จริง อ่ะรดน้ำต้นไม้เพิ่ม Moon Melon อันนี้ Moon Mango เดี๋ยวไม่ใช่เมลอน Moon Mango แล้วก็รด blossom blossom 2 blossom เลย รอมันโต Candy Blossom Moon Mango ไม่ยอมโตทีโตยาก พอโตแล้วลูกก็ไม่ยอมออกเลย ยากจัด ราคาไม่แพงปะเนี่ย เกิดอย่างยากนะ Candy Blossom ออกไปแล้ว2อัน3อันเลย ไอเนี่ยออกเยอะเพิ่มเยอะไอ้นี่ยังไม่ออกเลย ลูกมันหายไปไหนเนี่ย
ต้นนี้ยังไม่โตเต็มที่เลย
ของพี่โตแล้วนะแต่ว่าลูกไม่ออก มาระหว่างนี้เดี๋ยวเอาตัวติด Moonlit มาลงตรงนี้ด้วย ร้านค้าเราก็ซื้อหมดแล้ว แล้วกล่องเราสามารถเอาไปวางเพื่อเปิดได้นะ อ่ะเทนี้ให้หมด ได้เลยดูหน้าพอยต์5อัน โตให้ไหมเนี่ย mango <laughs> ยอมโตเฮ้ยมาแล้ว Celestial ใช้ Star Caller เลย ใช้ Star Caller เล็ก
ใช้เลยใช้เลย
ฮะ อะไรตดเหรอ
เปล่า
อะไรเมื่อกี้ตดแล้วปูด
อืม
ตดเหรอ
ไม่ได้โตด
ดังปูด
อืม
ไม่ได้ตดแต่แบบนั้นเราเป่าเสียงดนตรี เป่าเครื่องดนตรีจากตูด เอาเป่าแล้วรอให้มันตรงมาแล้วก็เดี๋ยว เราเอาวางแถวนี้แหละแค่นะ ใกล้เกินไปโอเคต้องรอให้มันหมด
นี่หล่นใส่ต้น Easter egg เอ้ยขายไข่ regen เหรอ ไข่ mythic
มิติก่อนเอ้ยไปดู
mythic mythic
ปั๊บไปดู รีคอ เฮ้ย Mythic Egg มาเดี๋ยวเปิดทิ้งไว้ Mythic Egg อ่ะพี่ได้อ๋อพี่ต้องการ Brown Mouse หรือไม่ก็ Red Fox ก็ได้แล้วก็ Red Ant ถ้า Red Ant จะมาแทน Ant ที่บ้านตัวเดิม ตรงนี้ ไข่
เออว่ะ Red Fox กับ Squirrel ยังไม่เคยได้เลย
Squirrel พี่ได้แล้วอุ้ยที่จริง squirrel พี่น่าจะวาง ลืมไปเลย squirrel มันมีเอฟเฟกต์ที่ว่าถ้าเราวาง seed มีโอกาสไม่แบบไม่ได้ใช้ seed เลย โอ้พี่ลืมเลยเผื่อ Moon Mango มันจะได้วาง
อ๋อเออว่ะมันมีนั้นด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ลืมเลยอ่ะใช่ squirrel ปะเท่าไหร่มันมีตัวนึงอ่ะมันเอฟเฟกต์ที่ว่าแบบวางแล้วมันนั่น วางฟรีอ่ะโอ้โหอดเลย เซ็งเซ็งลืมคิดไปเลยว่ามี โอเค เหมือนไอ้นี่จะติดเบอร์รี่แล้ว โอเคได้แล้วเอ้ยนี่ไง Celeste Berry ติด Celestial วิกโอ้โห สุดยอดเบอร์รี่เบอร์รี่ม่วงลองขายดูนะ ราคาเท่าไหร่ ขายอันเดียว1 ล้านอุ้ยโคตรแพง มันแพงที่ว่าเอ้ยพี่เข้าใจว่ามันเป็นพืชแบบพืชประเภทพุ่มเหรอ มันแพงกว่าเบอร์รี่ธรรมดาอีกนะ เฮ้ยแล้วติด Celestial Celeste Berry เอ็กมันก็ถ้ามันโดนช็อคก็50
เฮ้ยดี
ล้านปะ ถ้ามันติดแบบนั่นอีกพี่ปล่อยไว้เลย ติด Celestial แล้วอันไหนติด Celestial ก็ปล่อยไว้ กอตตี้ด้วย มารีบโตซะ เดี๋ยวไผ่เนี่ยพี่เอาออกอันนึง เอาเผลอเก็บไอ้เบอร์รี่ไปนึง แล้วก็ใช้ Star Caller ใกล้เกินไปมันมีใกล้กว่าเนี่ยมีใกล้ๆแถวนี้ด้วย เอาปักไปในเห็ดดิปักไม่ได้ ถึงว่าข้างในนี้มีอันนึงแน่เลยที่ปักไว้ ปักแถวนี้ไม่ได้ มันมีอันนึงอยู่แถวนี้ Easter egg ติดนี่ อันนี้เราจะขายหมดแล้วกัน Easter egg พี่ไม่เก็บไว้ละ ขายด่วนเพราะอยากได้เป็นแบบพวก Easter egg แบบระดับสีรุ้งเลยถ้าเป็นจะเก็บก็คือเป็นระดับสีรุ้ง อันนี้พี่จะขายทิ้งเลยนะ ตัวนี้พี่เก็บไว้นานละ Starfruit ติดรุ้งเนี่ย Starfruit ติด Gold Bud แล้วก็ Celestial นี่ลองดูนะราคาเท่าไหร่ Starfruit Gold Bud แล้วก็ Celestial ขายไป35 ล้านไม่แพง แล้วก็ขายทั้งหมดเลย ขายไปหมดไม่เอาแล้ว Moonlit อะไม่เก็บแล้วขี้เกียจแล้ว อ่ะ รอที่เหลือรอให้มันออกมาไอ้ mango เนี่ยไม่ออกสักทีวะ
โอ้โกเซเลเชียลเวทช็อคไปเลย
มันคืออะไร
เปปเปอร์
สุดยอดพริก
ยอดพริกเรืองแสงพริกสีขาว
ราคาไม่แพงดิมันต้องให้แพงกว่านี้
35 ล้าน
ติด Celestial ไหมอันนี้น่าจะติดแล้วนะ Candy Blossom นี้น่าจะติดแล้ว วางเพิ่มวางไม่ได้ติดเหรอ
เฮ้ยทีเดียว100ล้าน
เขาเก็บกันเป็นพันล้านหมื่นล้านอะไรบิ๊ก เฮ้ยออกแล้ว Moon Mango โอ้โหจะออกลูกหนึ่งแล้วติด Celestial <laughs> อยู่มา โอ้ไม่ทำงานเอฟเฟกต์แมว พอจะออกมา จบอีเวนต์พอดีเลย Moon Mango เดี๋ยวดูดิเนี่ยดูดิหน้าตาเป็นงี้บิ๊กมาดูมาดู
ไหนเอ้ย mango ดำเหรอ
ใช่ Moon Mango
แต่มันติด Celestial นี่
ใช่ใช่มันติด Celestial ปัญหาคือ
หน้าตาไม่ต่างจาก mango ปกติเลย
ปัญหาคือมาก่อนมันจะโตได้ลูกหนึ่งโคตรนานเลย how much 2 ล้านก็ใช้ได้นะลูกไม่ใหญ่มากก็ใช้ได้ โอเคขายไปติด Celestial แสดงว่ามันคูณมาเยอะแน่เลย ก็คูณขึ้นมาโอเคขายไป โอ้75 ล้านพี่เก็บไอ้นั่น Easter egg ของพี่ได้เยอะกว่าอีกอะ75 ล้าน Easter egg กับ Candy Blossom อันเดิม แล้วก็โตช้าด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นพืชระดับโหดอันใหม่ป่ะอุ้ย โอ้ย Celeste Berry ติดโกด้วย พี่ลองไปก่อน บิ๊ก Celeste Berry ติดโก มิกกี้
อืม ครับ
Celeste Berry อะ Celeste Berry อันใหม่อะ ติดโกด้วยนะ
บิ๊กได้มิ้นท์สีรุ้งเลยพวกเราดูดิ
ไหนไหนไหนโม มันก็แค่ต้นมิ้นท์มะ ไหน
ทำไมต้นมิ้นท์บิ๊กเก็บไม่ได้วะ
กด favorite ไว้ป่ะ
มันยังไม่โตอ่ะ
ช่วยลด ใบยังไม่ครบเลยมั้ง โอเคงั้นวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วแหละเรารู้แล้วว่าไอ้ตัวมูลเอ้ยเอาใหม่ใหม่ โอเคครับงั้นวันนี้ก็น่าจะพอให้นะสำหรับเกม Grow a Garden เดี๋ยว คราวหน้าเนี่ยถ้ามันมีอัปเดตหรือว่าพี่อาจจะมาทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยก็รอติดตามกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ
สวัสดีครับ